สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเริ่มบรรยากาศของสภาพภาพรวมของวันนี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง การงาน การเรียนของวันนี้นะครับ เอ่อ บางคน และอาจจะ เอ่อ บางคนบางส่วนจะมีโอกาสได้สอบแข่งขันได้ไปนะครับ ไม่ใช่ว่าสอบได้นะ ได้ไป ได้ลงมือ ได้กระทำ เอ่อ โปรเจกต์ใหม่ การแข่งขันรอบใหม่ เอ่อ เป็นการอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความสำคัญกับชีวิตท่าน มีความสำคัญกับทีมงาน มีประโยชน์สูงสุดกับตัวเรา อะไรประมาณนี้นะครับผม การ อ่า การงาน เป็นการทำงานที่มีความสุขวันหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่าทีมงานชอบมาก ทีมงานแฮปปี้กับงานนี้มาก ทีมงานโอเคมาก แล้วตัวท่านเองก็กระชุ่มกระชวย อยากจะให้มีบรรยากาศแบบนี้อีกเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ความรักนะครับ ยังคงอยู่ในรูปแบบที่ว่า เอ่อ เอื้ออาทร แบ่งปัน มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ห่วงหาอาทร ดูแลซึ่งกันและกัน ห่วงใย กล่าวถึง เอ่ยถึง อ่า ประมาณนี้นะครับผม เอ่อ ดูแลท่านผู้ใหญ่สูงอายุด้วยนะครับผม ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ ที่เราถามไป ที่เราส่งไป มันคือความรู้สึก มันคือสิ่งล้ำค่ามหาศาลสำหรับท่านนะครับ วันจันทร์ วันจันทร์ต้องออกหางาน วันจันทร์มีเหตุฉุกเฉินต้องรีบออกจากห้อง ออกจากบ้าน ออกจากสถานที่เก่าๆที่ประจำของท่าน ไปติดต่อ ไปสอบ ไปทำธุระนะครับผม แล้วเป็นยังไงบ้าง พอออกไปแล้วอะ สมองเราก็ปุ๊บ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  คิดเป็นกระบวนการ แล้วคิดเป็นทอดๆๆๆเราจะประสบความสำเร็จ เราจะได้งานมานะครับผม เราจะมี side contact กลับมานะครับผม ถ้าพูดถึงการสอบการอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่อาจจะแล้วครับ มันจะมีแววแววข่าวดีหรืออะไรเข้ามานะครับผม เรื่องการเงิน งานดี งานด่วน เงินดี เงินด่วน ทำนองนี้นะครับ จะมีเอ่ออะไรที่มันกระชุ่มกระชวย รายรับดี รายรับกระชุ่มกระชวย อ่า ประมาณนี้ เอ่อ การรับเงินในรอบนี้ มันจะเป็น เอ่อ มีการเดินทางไปรับ อ่า หรือไปรับเช็ค มีการบอกกล่าวให้ไปรับ อ่า ไปรับเช็ค มีการเอาของไปส่งแล้วไปรับเงิน อ่า ประมาณอย่างนี้นะครับผม คนรักคู่รัก ดูท่าแล้วจะไปรอดไหมครับ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้น อารมณ์เป็นตัวตั้ง สำหรับท่านที่มีบรรยากาศครุกรุ่นหรือทะเลาะเบาะแว้งหรืออยู่แล้วไม่มีความสุขอยู่แล้วมัน มันอึกอักอุกอวนใช้สติอารมณ์ ลดสติอารมณ์ลดความขุ่นลดเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นแล้วค่อยๆคุยค่อยๆหันหน้าเข้าหากันแบบเนี้ยมีความสุขจะประสบความสำเร็จมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งมีการตกลงปรงใจหรือสรุปการหรือสรุปการใช้ชีวิตร่วมกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันอังคาร เกิดความ ไม่มั่นใจ จะลงมือทำไหม เกิดความรู้สึกลังเลและว่าจะอะไรยังไงไหม บอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าลังเลอาจจะหลุด ถ้ามั่นใจอะได้แน่นอน เพราะไพ่บอกว่า ต้องรีบตัดสินใจ การตัดสินใจในรอบนี้ มันจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยอ๋อไม่ใช่ฮะ ถ้าท่านตัดสินใจท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้ ไม่ใช่ทุกอย่างครับผม เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับ เอาหน้างานก่อนนะ อย่าไปเอารวม อย่าไปเอาทุกอย่างมาอยู่ในรวม อย่าเอาทุกอย่างมาอยู่ด้วยกันแล้วตัดสินใจ เพราะบางทีมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเรา การเงิน การเงิน วันนี้ มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่าน เอ๊ะ มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่าน <coughs> มันฟลุกหรือเปล่านะฮะ มันฟลุกฟลุกหรือเปล่า มันได้มาแบบฟลุกฟลุกหรือเปล่า มันได้มาแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ตกกระไดพลอยโจรหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับผม สถานการณ์บางอย่างทำให้ท่านได้เงินได้ทอง โดยที่บางอย่างมันก็เป็นอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณอย่างนั้นนะ แต่เอ้ยน่าจะเป็นมรดกหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่ใช่มรดกดูด้วยนะ เออเป็นทุกขลาภหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผม ความรักนะฮะ ความรักยังคงโหยหา เล้าหรือ เพ้อเจ้อ นะครับ ให้อยู่กับความเป็นจริง นะครับผม มันเป็นอะไรที่แบบวาดฝัน วาดฝัน ล่อลวง หลอกลวง มันใกล้เคียงกันนะ สรุปแล้วคือเพ้อเจ้อไหมนะครับผม ดูเอาที่พอดีพอดี จับได้ต้องได้กินได้กัดเจ็บเนาะ มันคือความจริงนะครับผม ขอให้อยู่กับความจริงนะ ความรักนะครับ วันพุธนะครับ วันพุธนี่เก่งจังเลย เอ่อ ท่านเอาชนะอะไรหลายๆอย่างได้ ท่านเอาชนะอุปสรรคได้ ท่านมีความสามารถ ท่าน ทำลายกำแพงของตัวเองได้นะครับผม เอ่อ ทั้งการงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ย ท่าน ท่านฟันฝ่าอุปสรรคส่วนตัวได้ อุปสรรคส่วนตัวนี้อาจจะหมายถึงความกล้า ความกลัว ความขี้ขลาด ความอึดอัด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกำแพงส่วนตัวของท่านอะ วันนี้ท่านทำได้ ท่านผ่านกำแพงพวกนั้นได้นะครับ ไปสอบก็สำเร็จ เอ่อ ไปติดต่ออะไรก็สำเร็จ การเงินนะ ได้รับของมีมูลค่าจากคนไกลนะครับ หรือ เอ่อ มรดก หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน ที่มันเว่อร์เวอร์ ใช้คำพูดเว่อร์เวอร์อ่ะ ไม่ได้ เยอะๆอ่ะ เออ จากคนเก่า คนรักเก่า ได้ของมีค่าจาก คนที่อยู่ไกล ได้ของสำคัญสำคัญจากบุคคลที่ห่างหายไปนานนะครับ ความรักนะครับ ใครมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ใครเป็นแฟนที่ติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลบ้างนะครับ เอาเป็นว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะ วันพฤหัสนะครับ การงาน การเรียน การศึกษา มั่นคงขึ้น มั่นคงขึ้นในที่นี้หมายถึงว่าต้องพัฒนาขึ้นอีกสเต็ปหนึ่ง การงานก็ลูกค้ามั่นใจขึ้น แล้วก็อาจเลื่อนตำแหน่งไปประมาณนี้นะครับผม การเรียนคือสอบจากจบจากชั้นนี้ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง การเงิน นะฮะ ท่านมีความกังวลอยู่ มีความกังวลเรื่องการเงินสถานะการเงิน อันที่จริงเนี่ย ถ้าพูดว่า โชคดี มีเงิน การจัดการเงินได้เรียบร้อย สามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ ก็ไม่อยากจะใช้คำนี้เท่าไหร่ การจัดการได้ แก้ไขปัญหาได้ ก็คือมันคือปัญหาไง ใครจะไปจัดการได้ แต่คนที่เจอปัญหา คนที่มีปัญหาน่ะ ต้องการคนมาช่วย ต้องการสิ่งของหรือทรัพย์สินมาช่วยแก้ ไม่ใช่ต้องการคนมาแก้ ถ้าต้องการคนมาแก้นั่นแสดงว่าภาระเกิดขึ้นอีก ปัญหามันก็เกิดขึ้นอีก ฉันต้องการเงิน เข้าใจไหมว่าฉันต้องการเงิน วันนี้ก็เหมือนกันครับผม คิดคิดคิดสุดท้ายท่านได้มีเงินสุดท้ายท่านได้เงินอยู่ในมือเอาไปแก้ปัญหาอ่าใช้คำพูดนี้ให้มันตรงประเด็นไปเลยเนาะไม่ต้องการคนมาช่วยต้องการเงินนะครับได้เงินนะครับคนรักครับความรัก ความรัก ความรักในวันนี้ก็คือ เป็นความรักเหมือนวันแรกที่เราได้เจอกันเป็นความรู้สึกดีๆที่เราที่เราเริ่มรู้จักกันเพื่อนฝูงก็มีความประทับใจกันเสมอคนรักที่เป็นสามีภรรยากันก็เปรียบเสมือนว่าความรักของท่านมีรสชาติชูรงชูรสใส่กันใช้กันไปเพื่อปรับให้ชีวิตคู่มีความสุขสถานะถ้าเป็นครอบครัวนั่นหมายความว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่สนุกสนานลูกหลานดีมีอารมณ์ดีซึ่งกันและกันเล่นขำเล่นอะไรต่อมีอะไรเสริมสร้างบรรยากาศให้มีความสุขกระปี้กระเป๋านะครับ วันศุกร์แล้วนะครับ ตบมือดังเปี้ย ไม่ใช่อะไรครับผมโกรธตัวเองมีแต่เรื่องให้เครียดมีแต่เรื่องให้ปวดหัวงานก็มีปัญหาทั้งทั้งที่คนอื่นน่ะไม่เห็นมีปัญหาทำไมมีปัญหากับเราทำไมมีปัญหากับฉันคนเดียวคนอื่นเขาทำไมแก้ไขได้ทำอะไรได้ทีถึงเวลาของฉันน่ะคนหายไปไหนหมดไม่มาช่วยกันบ้างเลยประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องสถานะของนักเรียนนักศึกษา คนอื่นก็สอบได้ผ่านได้ทำไมกูเป็นหาอะไรสอบไม่ได้สอบไม่ผ่านทำไมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เอาบ่นไปหาทางออกไปเจออีกเครียดน้อยเข้าไปนะครับผมพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บไม่เอา แก้ไขได้มันมีทางออกนะครับผมทางออกเป็นยังไงมั่งใจเย็นๆก่อนอันดับแรกเลยพูดได้ยังไงว่าใจเย็นมันเย็นไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วมันรู้แล้วว่ามันจะ ไม่รอดไม่ผ่าน ฮะประมาณนี้ เรามีคนให้คำปรึกษา ดูซิ คนปรึกษาของเราอะที่คุยกันรู้เรื่องก็คือก็คุยอีกถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องแต่คนคนนี้ มันช่วยเราได้สงบสติอารมณ์และไปคุยใหม่ไปขอความช่วยเหลือใหม่ให้เขาช่วยให้เขาช่วยติวให้เขาช่วยเจรจานะครับผม พอรู้ว่าเครียดไม่มีปัญหามีปัญหาไม่รุ่งไม่รอดเอาละ มือไม้อ่อนคอตกหยุด ปรับวิชั่นของเราใหม่ไปคุยซะ นะ ลองหาคนซิในเมื่อสมองเราคิดไม่ทัน เอาคนมาช่วยสิอย่าเอาสมองไปช้ำเอ้ยอย่าเอาสมองไปช่วยคิดเพราะสมองมันล้าก็เอาคนใหม่มาช่วยคิดนะเพื่อนฝูงเอ่ยอะไรเอ่ยว่าไป มีนะเพื่อนฝูงอ่ะในไพ่บอกว่า มีคนช่วยเพื่อนฝูงเราเนี่ยแหละ การเงินนะครับ อ่ะบอกว่าแก้ไขได้ไม่มีปัญหาไม่พูดพูดแต่ว่าต่อไปนี้จะพูดว่า จะได้ตังค์มีเงิน แต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่มีเงินเดินออกไปไปหาเงินเดินออกไปไปหาทองไปหางานเดินเดินมันต้องเดินอยู่เฉยๆมันไม่ได้วันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆก็ได้แต่มอง จะได้ได้ไงถ้าคุณออกไปทำถ้าคุณออกไป พอคุณออกไปปุ๊บคนอย่างคุณน่ะ สมองมันคิดแล้วมือมาก็หยิบจับโน่นนี่นั่นเป็นเงินขึ้นมาทันทีไปซะทำซะอย่านั่งอยู่เฉยๆ ความรัก จะรักยังไงล่ะ มันเนื้อในเมื่อมันแทงกันมาสักขนาดนี้ในเมื่อมัน สุดๆกันมาสักขนาดนี้แต่สุดท้ายน่ะ ไอ้ที่มันทะเลาะกันนั่นน่ะ ก็ทะเลาะไปสิสุดท้ายน่ะ คือการกลับมาคุยกันใหม่ ผัวกันเมียกันน่ะไม่รักกันน่ะไม่มาอยู่ด้วยกันหรอกแต่ทีนี้พอมันเกิดปัญหาปุ๊บ จะทิ้งเหรอเสียดายหาใหม่ได้ไหมไม่ได้มันหายากสื่อสารกันใหม่ปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับมันเป็นบอกไพ่มันบอกว่า ไม่ใช่คำว่ามันนะฮะไพ่เขาบอกว่า มันรักกันก็จริงรักกันน่ะมันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันพอทะเลาะเบาะแว้งปุ๊บจะทิ้งกันไปจะขว้างกันไป มันก็กระไรมาคุยกันใหม่เจรจากันใหม่ตกลงกันใหม่นะครับปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาพูด จะถามเรื่องอะไรล่ะการงานการเรียนการศึกษาราชกงราชการถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมถ้าสำเร็จแล้วมีความสุขแล้วไม่ต้องพูดมากเอาอื่นเลยครับ การเงิน อันนี้ตบอกผางเลยครับ พินาศ ช็อก ล้มเหลวใครไปทำอะไรไว้ใครก่อเรื่องก่อราวอะไรไว้ที่ปกปิดที่ไม่ชัดเจนพังนะครับผม เอ่อ เขาเรียกว่า ล้มล้มไม่เป็นท่าน่ะ นะครับผมให้ระวังนะพอรู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ปุ๊บ อะไรที่มันแก้ไขได้อะหนักก็เป็นเบาไปทำซะไพ่เขาไม่ได้บอกว่า ต้องใช้ทำโน้นต้องเอาอันโน้นมาแก้ต้องอันนี้มาแก้ไม่ใช่รู้ว่ามันพังมันต้องพังเรารู้ของเราแล้วนี่นะครับผมแล้วก็ค่อย แผนสองสินะครับเอาแผนหนึ่งแผนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณยึดแผนเดียว แล้วมันพอมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแล้วคุณหนีคุณชิบหายเลยนะขออนุญาตขออนุญาตใช้คำพูดนี้คุณเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจเลยนะคุณต้องมีแผนสองหาแผนสองนะครับลองดู การเงิน เออ ความรักนะฮะ เออ ความรัก บางคู่ ความรักบางคู่ พอแล้ว อิ่มแล้ว เหนื่อยแล้ว ท้อแล้ว ล้าแล้ว ขออยู่เฉยๆดีกว่า เพราะคู่ของเราอาจจะก่อปัญหา อาจจะทำความเบื่อหน่ายให้กับตัวเรา หรือ สร้างความไม่พอใจอะไรใดๆก็แล้วแต่ บางคนบางเคสเบื่อแล้วขออยู่เฉยๆดีกว่า แต่บางคนบางเคส เอ่อ ให้จนเต็ม เติมจนเต็ม เขาก็พออยู่เฉยๆสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนี่คือเป็นคนขี้เกียจนะ ก็คือ ขอพัก ขอปรับตัว ขออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเซตตัวเองอ่ะให้มันอยู่ในจุดสมดุล นะครับ วันอาทิตย์นะครับ การงาน การเรียน วันนี้มันมีแต่อารมณ์ หงุดหงิดใส่กัน พูดกันไม่รู้เรื่องนะครับผม เป็นคนวันนี้เจ้าตัวน่ะเป็นคนที่พูดตรงๆนะ โคตรกวนตีน หงุดหงิดตัวเอง แล้วพูดออกมาไม่ถูกว่าเรารู้สึกยังไง หงุดหงิดตัวเอง ทำอะไร ทำไม่ถูกว่าเราต้องการอะไร คือมันอุก มันอวน มัน มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม แต่อย่าลืมนะ ถ้าเราต้องการ แล้วเราต้องการตัวช่วยด้วย แล้วไม่พูด คุณจะไม่ได้อะไรเลย ถ้าคุณพูด ตราบใดถ้าคุณพูด คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการ ฝากไว้นะครับ ถ้าเกิดอารมณ์งี่เง่ากวนตีนชาวบ้าน มันก็จะไม่ได้อะไรเลย ถ้ารู้ว่ากวนตีนชาวบ้าน แล้วปรับตัวเองลง ปรับอารมณ์ลง คุณก็จะได้ของที่คุณต้องการ การเงินก็เหมือนกัน เมื่อปรับตัวเองได้แล้วอะคุณก็จะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับผม มันเป็นลูกโซ่เนาะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ อารมณ์เราไม่นิ่ง ก็เปรียบเสมือนว่าบ้านเรามันร้อน พอบ้านเรามันร้อนจะไปขอความช่วยเหลือ ไปคุยไปอะไรกับใครอ่ะ มัน มันไม่พร้อมอ่ะ มันก็พลาด พอพลาดขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง สาม สี่ สรุปแล้วคือพลาดหมดเลย ฉะนั้นถ้าเราปรับตัวเองได้ จูนตัวเองได้ เซตซีโร่ได้ ก็จะ ก็จะได้ในสิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราต้องการนะครับผม มันเป็น step ของความคิดน่ะนะครับ ความรัก นะครับ อ่า นะครับผม ทีนี้ อันนี้เรื่องจริงนะ พอ เก้า หนึ่ง ล้ม เก้าสอง ฟุบลงพื้น เก้าสาม หมดเลยนะ มันจะไปอย่างนั้นเลยนะ พอก้าวที่หนึ่ง เรา เรารู้ว่าเราไม่ดีแล้ว พอก้าวที่หนึ่งเราพยุง ก้าวที่สองเราเซตตัวเอง ก้าวที่สามเราจะเดินก้าวอย่างมีสติ แล้วก็ก้าวอย่างแข็งแรง เรื่องความรักของท่านในวันนี้ก็เหมือนกันครับผม เอ่อถ้าพูดบอกว่าจะประสบความสำเร็จรักใคร่ปองดองไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนเราอ่ะมันจะคาดหวังกับสิ่งดีๆแต่เราแต่ทุกคนเลยไม่ชอบสิ่งเลวร้ายและรังเกียจความผิดพลาดของตัวเองและชอบย่ำยีความผิดพลาดของคนอื่นอันนี้ก็เหมือนกันครับผมเรายอมรับซะเราปรับตัวซะภาพรวมวันนี้ดูดีนะครับผมทุกอย่างมันดูดีจริงแหละแต่เพียงแต่ว่าพอดูดีปุ๊บสถานการณ์มันดีปุ๊บลืมพอลืมดูแลตัวเองมันก็เลยทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้นะมันจะเป็นอย่างนั้นภาพรวมวันนี้ก็คือดูแลตัวเองนะความรู้สึกของเรานะหน้าที่ของเรางานของเราทุกอย่างที่เป็นตัวเราอะตัวเราอะคือสำคัญถ้าเราปรับตัวได้จูนตัวเองได้ทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีงานก็ดีเงินก็ดีเพื่อนฝูงรักใคร่ก็จะหลงรักเราช่วยเหลือเรานะครับผมกลายเป็นว่าท่านบริหารตัวเองได้แล้วก็มีเขาเรียกว่าบารมีเพิ่มด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ